ช่องนี้เพื่อพ่อจักรวาลเจ้าขาขอข้าวขอแกงตอนที่ สิบสอง หากคุณอยากได้เงินจากจักรวาล นอกจากอาชีพที่คุณเลือกทำให้คุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ วิชาโลกภายในของคุณก็สำคัญเช่นกันนะคะ เมื่อวิชาภายในของคุณมันแน่น เวลาคุณจะไปศึกษาเล่าเรียนวิชาภายนอกมันก็จะสำเร็จเร็วมาก จักรวาลแห่งนี้นะคะ มีมั่งคั่งเหลือเฟือมากมายมหาศาล และสามารถดลบันดาลให้กับพวกเราทุกคนได้ หากคุณเป็นลูกรักของจักรวาลยังไงคุณก็ได้รับสมบัติจากจักรวาลนะคะ และคุณจะต้องมีนิสัยเหมือนกับจักรวาล จริงใจชอบช่วยคนด้วยหัวใจ หากคุณรู้ว่าจักรวาลแห่งนี้บันดาลให้คุณได้ทุกเรื่องและเร็วกว่าที่คิดและมากกว่าที่ขอ คุณจะทำตัวแบบไหนคะ และสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำก็คือการสวมการเป็นทั้งโลกภายในและโลกภายนอกของคุณ ซึ่งโลกภายในจะประกอบไปด้วยจิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก จิตสำนึก รวมถึงอาชีพที่คุณทำและสิ่งที่คุณมีตอนนี้ บางคนขยันซื่อสัตย์อดทนประหยัด แต่ความรู้สึกภายในใจมันช่างขาดแคลนเหลือเกิน ทั้งบ่นทั้งด่านินทา จับผิดโกรธเกลียดผู้อื่น อิจฉา อีโก้ บางคนดูภายนอกดูดีสมบูรณ์แบบ แต่ข้างในใจไม่มีความสุขเลย ดังนั้นคุณจะต้องมีพลังงานทั้งสองส่วนนะคะ ทั้งภายในและภายนอก คุณต้องเช็คดูตัวเองนะคะ ว่าภายในและภายนอกของคุณมันไปพร้อมกันด้วยหรือเปล่า ขยันทำงานนะ แต่น้ำตาตกใน ขยันทำงานนะ แต่แกล้งยิ้ม ขยันอยู่นะ แต่อาฆาตคนในใจ คุณพูดจาดี คุณดูดี คุณดูน่าเชื่อถือ แต่ในใจคุณอยากได้เงินจากผู้อื่นใจแทบขาด เมื่อไหร่ก็ตามที่โลกภายในและโลกภายนอกของคุณมันขัดแย้งกัน อยากจะบอกคุณว่าคุณจะต้องจ่ายจากการกระทำของคุณนะคะ แบบนี้คุณไม่ใช่ลูกรักของจักรวาลแล้วนะคะ จักรวาลนะคะ สื่อสารกับเราผ่านจิตใต้สำนึก และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้อยู่ในโฟลว์ของจักรวาล จิตใต้สำนึกของคุณจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาในชีวิตคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณคงเคยเห็นเพื่อนคุณที่ตั้งใจเรียนกฎแห่งแรงดึงดูด และเรียนมานานแล้วด้วยนะคะ แต่ทำไมชีวิตของเขายังไม่เปลี่ยนสักที ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีตอนที่เขานั่งเรียนอยู่ อาจจะมีเด็กมาวิ่งเล่นกวนใจเขาทำให้จิตของเขาไปจับอยู่ที่เด็กไปจับอยู่ที่ความรำคาญของเด็กคนนั้น และความรู้สึกไม่ดีไปเกาะอยู่ที่การกระทำของเด็ก และตอนนี้ครูถ่ายทอดสดอยู่เรียนสดกับครูได้สิโอ๊ยถึงไหนแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับมาฟังอีก เห็นไหมคะ คุณจะต้องปรับโลกภายในของคุณให้ได้ก่อน เมื่อโลกภายในของคุณดีโลกภายนอกของคุณก็จะดีตาม ถ้าโลกภายในคุณไม่สว่าง ภายนอกคุณหาเงินให้ตายเงินก็ออกหมดค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องรักษาโลกภายในของคุณให้เป็นคนอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา คุณจะต้องยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งอยู่ตลอดเวลา และอีกหนึ่งต้นเหตุของทุกเรื่องก็คือความรู้สึกของเรา หากคุณไม่สามารถรักษาความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณได้ แบบคุณลักษณะของจักรวาล คุณจะไม่มีวันดึงดูดอะไรได้เลย และคุณก็จะต้องหัดจินตนาการในสิ่งที่คุณปรารถนา เพื่อที่เรื่องจริงจะได้เกิดขึ้นเร็ว คุณจะต้องสร้างพิมพ์เขียวในจินตนาการของคุณก่อน หากคุณไม่กล้าคิด ไม่กล้าฝัน ว่าบ้านในฝันของคุณมีลักษณะแบบไหนสีอะไร ชีวิตที่มันมีอิสรภาพมันเป็นแบบไหน ชีวิตที่ไร้กังวลมันรู้สึกอย่างไร มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยนะคะ หากคุณไม่นำร่องจิต หากคุณไม่เคยคิดหรือจินตนาการในสิ่งที่คุณปรารถนามาก่อน มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยนะคะ หากคุณไม่ฝึก คุณก็ฝึกอยู่ดีแต่ฝึกทางด้านลบ ยกตัวอย่างเช่น โอ๊ยจะหาจากไหนเนี่ย และคุณก็รู้สึกแบบนี้วันละสามร้อยรอบต่อวัน คุณเปลี่ยนใหม่นะคะ คุณลองคิดดูว่า โอ๊ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าวันนี้มีออเดอร์เข้ามา ห้าพัน บ้าน โอ๊ยได้ได้ค่าคอมหลักล้าน คุณทำแบบนี้ให้ประจำนะคะ มโนด้านดีให้บ่อย เดี๋ยวก็มาเองค่ะ คุณจะต้องรักษาความคิดและอารมณ์ความรู้สึกให้ได้นะคะ ชีวิตใหม่คุณถึงจะพลิกได้ คุณจะต้องโฟกัสทุกเรื่องราวทุกความรู้สึกนะคะ แม้เรื่องจริงจะมีคนมานินทาคุณให้คุณได้ยินต่อหน้า จะมีคนมาด่าคุณลับหลังตั้งใจให้คุณได้ยิน มีคนมาทวงเงินคุณ หรือมีคนมาใส่ร้ายคุณ เติมไข่ใส่สี มีคนมาด่าคุณทั้งประเทศ คุณก็จะต้องรักษาอารมณ์ของคุณให้ได้ และอยากจะบอกกับคุณว่าไม่มีพลังอำนาจใดมาทำลายความรู้สึกของเราได้หากเราไม่อนุญาต ใจที่ถูกฝึกมานะคะ มันจะนิ่งมันจะไม่หวั่นไหว มันจะผ่านไปได้แบบง่ายๆสบายๆ มันจะหนักแน่นและไปต่อได้เร็ว คุณจงอย่าลืมว่าเพราะจักรวาลแห่งนี้สื่อสารกับเราผ่านอารมณ์และความรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกไม่ดีจิตใต้สำนึกของคุณจะเก็บแต่สิ่งไม่ดี และจะส่งเรื่องราวที่ไม่ดีมาหาคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากพลังงานลบๆในตัวคุณมันมีเยอะ จักรวาลแสนดีก็เข้าไปช่วยอะไรคุณไม่ได้นะคะ และเรื่องราวที่ไม่ดีก็จะเข้าหาคุณอีก เลิกได้เลิกนะคะ นักจับผิดอย่างนี้ นักโกรธ นักเปรียบเทียบ นักสงสัย นักอีโก้ พูดจาดูถูกนินทา โทษคนนั้นคนนี้ ทำตัวมีมาตรฐาน คุณมองเห็นโลกภายนอกของผู้อื่นไม่ work ไม่โอเค แต่คุณเคยเห็นโลกภายในของพวกเขาเหล่านั้นไหมคะ และสิ่งที่คุณตัดสินผู้อื่น มันไม่ได้มีผลกระทบกับคนเหล่านั้นเลยนะคะ แต่สิ่งที่คุณตัดสินมันส่งผลกระทบกับชีวิตของคุณล้านเปอร์เซ็นต์ คุณอย่าลืมว่าความรู้สึกของคุณมันต่อตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณ สิ่งที่คุณพูด และคนที่ได้ยินคนแรกก็คือคุณ ดังนั้นคนที่จะได้รับคนแรกก็คือคุณ จงยืนหยัดที่จะทำความดีเพื่อตัวเองและเพื่อจักรวาลแห่งนี้ดีกว่านะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าสิ่งที่หล่อหลอมตัวคุณ คือสิ่งที่คุณดูสิ่งที่คุณฟัง ถ้าคุณเก็บแต่เสบียงเรื่องขาดแคลนตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ตีกัน ความยากจน ทะเลาะกันเรื่องเงิน เงินหายาก ฉันไม่ได้เรียนต่อ มีสามีมาเยอะมีลูกติด คุณก็แค่เปลี่ยนใหม่นะคะ ฉันคือลูกรักของจักรวาล ฉันมี backup ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ยคนนั้นเขารวยจังเลยนะยินดีกับเขาจังเลย โอ้ยคนนั้นสวยทั้งหุ่นดีด้วย โอ้ยคนนี้ซื้อบ้านหลังใหม่อีกแล้ว ขอให้หลังที่สองหลังที่สามของเขาตามมาติดๆเลยนะ ถ้าหากคุณอยากมีชีวิตที่ดีนะคะ คุณจงเอาตัวเองเข้าสู่แต่สนามแม่เหล็กที่เป็นพลังงานบวก เพื่อที่คุณจะได้เชื่อมต่อกับจักรวาลแห่งนี้ได้ตลอดเวลา เพราะสนามแม่เหล็กข้างนอกไม่ได้ช่วยคุณนะคะ และสนามแม่เหล็กข้างนอกไม่สามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ และถ้าหากวันนี้ที่คุณสำเร็จ แล้วคุณกลับคิดว่าเป็นเพราะศักยภาพของคุณ แต่ถ้าวันหนึ่งศักยภาพคุณหมด คุณยอดตก คุณเจออะไรมาก็ไม่มีภูมิต้านทาน ก็เปรียบเสมือนมือถือนะคะ ถ้าหากคุณไม่ชาร์จพลังงานดีๆ หรือคุณไม่ชาร์จแบต คุณก็ไม่สามารถทำงานได้ หรือแม้ว่าคุณไปเรียนเพิ่มเติม ไปเรียนยิง ad ขั้นเทพ ไปเรียนคอนเทนต์ ไปเรียนตัดต่อภาพ ขอถามคุณว่าแล้วพลังงานภายในของคุณเป็นอย่างไรคะ คุณทำด้วยหัวใจหรือเปล่าคะ ในใจของคุณมันอิ่มเต็ม มันสุข มันอุดมสมบูรณ์หรือขาดแคลนอยู่คะ สุดท้ายนี้หากคุณอยากได้เงินจากจักรวาล คุณจะต้องลงทุนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการควบคุมอารมณ์และความรู้สึก และการควบคุมอารมณ์และความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ฟรีนะคะ คิดดีมันก็ฟรี คุณจะต้องทำให้ความรู้สึกของคุณมันมั่งคั่งเหลือเฟือในใจของคุณให้ได้ และเอาชนะความขาดแคลนในใจของคุณให้ได้ ช่องนี้เพื่อพ่อ สวัสดีค่ะ